สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่ของเมืองไทยเลยค่ะ
นั่นก็คือไร่ปัทมาค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อยู่อำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
สถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นสวนออร์แกนิกที่สำคัญมีเมลอนปลอดสารพิษใกล้แหล่งธรรมชาติ สถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งเลยนะคะ
ค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะ น้ำตกกวางโจค่ะ น้ำตกแม่กระดังลาเขื่อนแม่ประจันนะคะ บ่อน้ำพุร้อนหนองหญ้าปล้อง แล้วก็ยังมีอุทยานแก่งกระจานและก็เขากระทิงด้วยค่ะ
ที่สำคัญค่ะ สถานที่พักสะอาดสะดวกสบาย มีที่กางเต็นท์และที่สำคัญใกล้ซุปเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะคะ
ค่ะ ใครที่อยากจะสำรองที่พักนะคะ ติดต่อได้ที่ไร่ปัทมาเลย เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ใครที่อยากได้ที่ดินแปลงสวยๆนะคะ ต้องมาที่นี่เลยค่ะ เพราะว่ามีวิว 360 องศา เป็นพื้นที่ของไทยซิโนแลนด์หรือบริษัทรุ่งไทยซิโนเรียลเอสเตทค่ะ
อยากจับจองเป็นเจ้าของอย่ารอช้านะคะทำเลทองรีบมาเลยค่ะ สมหญิง สมหญิง เอ้า ไปไหนเนี่ย สมหญิง
ค่ะคุณนาย
สมหญิง เธอเตรียมของให้ฉันเนี่ยครบหรือเปล่า
เตรียมครบเรียบร้อยแล้วค่ะว่าจะเป็นหมวกแว่นตาครีมกันแดดรองเท้ากระเป๋าก็มี
รถเธอน่ารักมากเลย ว่าแต่ว่าสมพรไปไหนเนี่ย สมพร สมพร เน่เธอรู้หน้าที่ของเธอหรือเปล่า
รู้ค่ะคุณผู้หญิงค่ะ
จัดมาสิ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
คุณผู้หญิงคะหนูอยากรู้จังเลยอะค่ะ คุณผู้หญิงอะมีตังค์ตั้งพันพันล้านทำไมคุณผู้หญิงถึงเดินทางมาไกลขนาดนี้อะคะแค่ซื้อที่เองอะ
เธอไม่รู้อะไรซะแล้ว เธอรู้ไหม ที่ตรงนี้นะ เป็นทำเลทอง มีใครได้จับได้จองเป็นเจ้าของนะ รวยรวยทั้งนั้นแหละเธอ เอานวดนวดเข้าเร็วๆ
คุณผู้หญิงคะเขาว่าพื้นที่เนี้ยสวยมากๆเลยนะคะ
แน่นอน ไม่งั้นนะฉันไม่มาไกลหลายร้อยกิโลขนาดนี้หรอก โอ้นี่สมหญิง เขาบอกว่าไร่ปัทมาที่เราพักเนี่ย เป็นสวนออร์แกนิก นี่มีเมลอนด้วยนะ เดี๋ยวจะมีคนมาพาเราไปชมจ้า เป็นไงที่พักอะเลิศไหมล่ะ
เลิศมากเลยค่ะคุณผู้หญิง
นอนสบายเนาะ
จ้า
นวดนวดนวดเร็วๆเข้าอุ๊ยหืมนี่จะไปกันหรือยังเลยจ้าฉันน่ะอยากไปดูแล้วล่ะ
คุณผู้หญิงค่ะพอดีเลยค่ะเสียงรถมาพอดีเลยค่ะคุณผู้หญิงค่ะ
รออะไรล่ะ ไปเลยสิจ้า
เชิญค่ะ
อย่าลืมนะคะ ใครที่อยากจะได้ที่ดินแปลงสวยๆนะคะ มีทั้งวิว 360 องศา ติดกับธรรมชาติหลายแห่งเลยทีเดียวนะคะ นี่เลยจ้าของไทยซิโนแลนด์หรือบริษัทรุ่งไทยซิโนเรียลเอสเตทค่ะ ติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยจ้า
สมหญิง เลิศไหมล่ะ ฉันน่ะมองไว้ไม่ผิดเลย ที่แปลงเนี้ยต้องเป็นที่พื้นที่ทอง ดูสิ เลิศไหม
คุณนายคะ แล้วคุณนายถมที่ไว้ทำอะไรเหรอคะ
ตรงนี้เหรอ อู้ เจ๊จะทำหลายอย่างเลยนะ เนี่ย แต่ว่าที่แน่ๆ ว่าจะสร้างรีสอร์ทไว้ก่อน โอ้ แต่มีที่แปลงหนึ่งนะ สมพรสมหญิง เนี่ยเขาบอกว่าไปทางนู้นน่ะ ที่สวยมากเลย
หนูก็ได้ยินมาว่าอย่างนั้นแหละค่ะ
เนี่ย งั้นเราไปดูไหม เอ้ย แต่ว่านัดคุณนายไว้แล้วนะ จำเบอร์โทรคุณนายได้ไหม โทรนัดเวลาสิเร็วๆ
สวัสดีค่ะ คุณนาย ที่แปลงนี้นะคะ เหมาะสำหรับคุณนายมากเลยค่ะ เป็นพื้นที่วิว 360 องศานะคะ ติดกับธรรมชาติ มีแม่น้ำล้อมรอบ มีภูเขา บรรยากาศดีมาก เป็นพื้นที่ทองคำค่ะ เหมาะแก่การทำธุรกิจรีสอร์ทหรือว่าโรงแรมนะคะ เอาไว้เก็งกำไรในภายภาคหน้า เป็นพื้นที่ของไทยซิโนแลนด์ หรือบริษัทรุ่งไทยซิโนเรียลเอสเตทค่ะ รับรองว่าคุณนายได้เป็นมหาเศรษฐีแน่นอน สนใจติดต่อสอบถามได้ตามช่องทางนี้เลยจ้า ถ้าอย่างนั้นนะคะ คุณนายคะ เดี๋ยวเราไปทำสัญญากันเลยดีกว่านะคะ โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ